เต้าบ่หรือว่าแนวใด
แม่น เลี้ยงลูกก็แม่น แบบว่าเวลาเพิ่นอยากได้นำหั้นเดะ
โอ
แต่บ่มีเงินให้เพิ่น
้ อ้าวแปลว่าอันผัวนี่เวลาอยากได้เงินได้คำได้มาจี้อันแต่นำเมียบ่
แม่น
อ้าวเจ้าก็หาให้บ่ซะ กับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสนวนสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้อยหรือว่าบ้านโคกพะวายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะโดยก็มีเอื้อยผู้หนึงเนาะเพิ่นก็อยากมีอ่าคู่มีคีมเพิ่นว่าเนาะและสิมีไผสนใจบ่เพิ่นว่าเนาะ ก็อายุเพิ่นก็หลายแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าประมาณส่ำใดเนาะไปสาวนวลก็เบิ่งอ่าหน้าตาเพิ่นนี่ก็คือว่าได้แหละประมาณอยู่สามสิบหรือสี่สิบเนาะก็จั่งใดก็ไปโอ้ไปลมนำเอื้อยเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นกินจั่งใดอยู่จั่งใดทำมาหากินอาชีพหยังแหน่เนาะจั่งใดก็ไปลุ้นไปชมกันเลยอืมพวกเอื้อยเพิ่นก็นั่งหมกอยู่ปึกเปื้อนให้มันเนาะเนาะ
เปื้อนแล้วฝนตก
โอ้ยเนาะอ่ะสบายด
สบายดี
ี โดยชื่อเอื้อยหยังน้อ
ก็ทัน
เอื้อยทันอายุจักปีได้
สามสิบหกสิเข้าสามสิบเจ็ดนั่นแหละ
โอ้โดยโดยสามสิบหกสามสิบเจ็ดเนาะ
แม่น
อืมเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ทำมาหากินหยังเอ่ยแต่ละมื้อ
หาหน่อไม้ ขุดจิหล่อ
อืมถือว่าบ่ได้หยุดบ่
ก็ฝนตกบ่ได้ไป
โอ้ฝนตกบ่ได้ไป
แม่น
อืมมีลูกจักคนเนี่ยเอ่ย
สอง
สองคน
แม่น
อืม
ลูกก็ฝาแฝดผู้หญิง
ฝาแฝดเบิดสอง
แม่น
โอ้เนาะเพิ่นร่ำเพิ่นเรียนบ่ตอนนี้
เรียน
อืมโดยโดยก็คือว่าทางเอื้อยนี่เป็นโสดแม่นบ่
แม่น
โสดจักปีแล้ว
ประมาณหกเจ็ดเดือนแหละ
อืมเลิกกับผัวบ่
แม่น
โอ้เป็นหยังจึงเลิกจั่งลากันเอ่ย
เลิกแล้ว เพิ่นบ่พาเอื้อยเฮ็ดเอื้อยสร้างหั้นแหละ
อืม
เพิ่นบ่พาเฮ็ดพาสร้างแล้วก็เลิกกัน
โดย
บ่มีเงินให้เพิ่นเดะ
อืมมีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่หรือว่าแนวใด
แม่น เลี้ยงลูกก็แม่น แบบว่าเวลาเพิ่นอยากได้นำหั้นเดะ
โอ
แต่บ่มีเงินให้เพิ่น
้ อ้าวแปลว่าอันผัวนี่เวลาอยากได้เงินได้คำได้มาจี้อันแต่นำเมียบ่
แม่น
อ้าวเจ้าก็หาให้บ่ซะ
ส่ำมีก็ให้ ส่ำบ่มีก็บ่ได้ให้ เอื้อยก็
อืมไผแหละบ่พอใจทางเจ้าหรือว่าทางผัว
ทางเอื้อยแหล้วบ่พอใจ
อืมแบบหมดมันอุกใจบ่
แม่น
โอ้ แต่สิไปก็ไปซะสิว่าแหล้วเนาะ
แม่น
ถือว่า อั่น เอื้อยนี่เป็นคนบอกเลิกเพิ่น
แบบเพิ่นนั่นแหละ เพิ่น เวลาเอื้อยเว้าเอื้อยหยังแล้วเพิ่นบ่ค่อยฟังความเอื้อยเดะ
อืม เดี๋ยวต่างคนต่างไป
แม่น
โอ้ โดย โดย
เพิ่นบ่อยากพาเฮ็ดพาสร้างนะ อยู่มาหลายปีก็คือเก่า
อืม บ่มีหยังดีขึ้นเนาะ
แม่น
อืม เฮิงมามาแหละอยากได้เงินได้คำแล้วมาจี้เอานำลูกนำเมีย
แม่น
อืม ก็อยู่บ่ได้แหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม ไร่นาตากร้าเดะซะ
ไร่นาตากร้าก็มีหั้นแต่ดำนาได้สิบปลายไร่หนึ่งนะ
โอ้ ดำนาได้สิไปไร่
แล้วก็ให้พี่น้องดำบัดนี้
โดย ถือว่า อั่น เอาข้าวกินนำเพิ่นแม่นบ่
แม่น
อืม เพิ่นให้จักสอบแหละต่อปี
บางปีก็สิบสอบ
อืม สิบสอบ กุ้มกินอยู่บ่ล่ะ
บ่ได้กุ้ม เบิดคุปี
อืม ซื้อกินคือเก่า
แม่น
อืม โดย โดย อ่า คือมื้อนี้น่ะทางเอื้อยอยากคิดอยากอยากมีคู่มีคิงบ่หรือว่าแนวใด
คิดอยู่ เอื้อยก็คิดอยู่
อืมคิดอยาก
คิดอยาก คิดอยากมีคู่มีคิงอยู่ พาเฮ็ดพาสร้างหั้นนะ
อืม โดย เอาผู้แบบดุมั่นขยันเนาะ
แม่น
อา เลือกได้นี่ประมาณอายุเท่าใดเอ่ย
เออ ประมาณส่ำพาเฮ็ดพาสร้างได้แหล้วเนาะ เอื้อยก็ <chuckles>
โอ้ ประมาณสี่สิบห้าสิบนี่รับได้แม่นบ่
แม่น
อืม โดย หกสิบก็รับได้บ่
จั่งนั้นเนาะ คุยกันไปเรื่อยแหล้ว
โอ
หกสิบเจ็ด้สิบก็ <chuckles>
ลองคุยกันก่อนเนาะ
แม่น <chuckles>
อื ม ทุกข์หรือจนบ่ติบ่เอื้อย
โอ้ย ย้านแต่เพิ่นแหล้วติ อั่น เอื้อยทุกข์เอื้อยจนนะ
อืม แต่ทางเอื้อยนี่บ่ติแม่นบ่
ทางเอื้อยนี่บ่ติ
ขอแต่ว่ามาอยู่นำกันน่ะพากันเฮ็ด
ยะ แม่น
อืม พากันเฮ็ดกันหาเนาะ
แม่น
โอ้ โดย โดย แต่ว่าบ่ติหยัง
บ่ได้ติ ย้านแต่ทางเพิ่นพู้นแหล้วติเอื้อยทุกข์เอื้อยยาก <chuckles> แม่นหยังก็บ่มี
อื ม โดย โดย แต่คือเอื้อยนี่บ่ได้เลือกผู้ใดแบบขี้ร้ายขี้เหร่ก็บ่เลือกเนาะ
แม่น
ขอแต่ว่าจิตใจดีแล้วก็พาหาเงินหาคำเนาะ
แม่น
อืม โดย โดย แต่ว่าห้าหกสิบนี่หกสิบนี่ต้องคุยกันก่อนบ่ ห้าสิบเด้ซะ
แม่น <chuckles>
ห้าสิบบ่ต้องคุยบ่
ห้าสิบก็คุยอยู่เนาะ
<laughs> โอ้
<chuckles> ก็คุยก่อนแหล้วเว้าห้าสิบสี่สิบก็เนาะซั้นก็
โอ้ นึกว่า
ซั้นก็บ่รู้ใจแหล้วเว้า
อา
<chuckles>
หรือว่า อั่น หกสิบแล้วต้องคุยว่าห้าสิบสี่สิบแล้วบ่คุย <chuckles> เห็นหน้าแล้วเอาโลด
อืม คุยอยู่ <chuckles>
<chuckles>
สี่สิบห้าสิบก็คุย
อ๋อ โดย โดย
คุยรู้ใจกันแหล้วเนาะ จั่งเอากันเนาะ <chuckles>
อื ม โดย โดย
เดี๋ยวต่างคนต่างเอาบัด อ้าว แต่กี้คือบ่ถามกันบัดแหล้ว <chuckles>
แม่นแม่นต้องคุยกันเนาะ
แม่น <chuckles>
เพื่อว่าจั่งใดใช้ชีวิตแบบใดทำมาหากินหยังแหน่จั่งซี้เนาะ
แม่น <chuckles>
อืม โดย โดย อ่า มีแบบเพิ่นแบบพอส่ำกันนี่เดะแบบเพิ่นแบบ ก็ทุกข์คือกันแบบอยากไล่เจ้าเอาไปเป็นนางลูกนางเมียพากันสร้างกันยันนี่ก็สิเอาบ่แบบนั้นก็
เออ ส่ำเพิ่นมาเอาเพิ่นบ่ติเอื้อยก็ เพิ่นอยากมาเฮ็ดมาสร้างก็พอไปได้ก็ไป <laughs> ไปได้ก็
อื ม สมมุติเนาะ
แม่น
สมมุติว่าเพิ่นจนแล้วก็แบบอยากให้เจ้านี่ไปเป็นลูกเป็นเมียหรือว่าพาไปเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นก็ไปเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเว้าถูกกันลมกันได้เนาะ
แม่น
อืม ยุงกินได้เอื้อยนะขาเจ้าน่ะ อืม เนาะมียุงเนาะกลางเว็นแสกๆก็
อือมียุง
แต่ละมื้อก็ไปหาหน่อไม้ขุดจิโร่
แม่น
อืม ไปขายแม่นบ่เอ่ย
ขาย แลกข้าวกิน
อืม
เอื้อยน่ะบ่มี
อืม โดยโดย คิดว่าอยากมีคู่มีคิงเปิดใจถ้าว่าอั่นมักแล้วส่วนหลายมักหนุ่มไทยหนุ่มลาว
หนุ่มไทยก็ <laughs> แล้วแต่เพิ่นนั่นแหละ หนุ่มลาวก็มักอยู่ หนุ่มไทยก็มักอยู่ <laughs>
อ๋อ ได้แต่คุยเข้ากันเนาะ
แม่น
อืม โดย โทรศัพท์มือถอกมือถือเอื้อยเดะซะ มีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี
แม่น
อ้าว แล้วผู้บ่าวสิติดต่อทางใดน้อบาดนี้
จักแหล้ว
<laughs>
มีแต่ของลูกนั่นแหละเครื่องหนึ่ง
อืม มันก็คือเก่าหั้นแหละ ส่ำบ่มีหั้นแหละเนาะ
แม่น
มันเป็นของลูกเดะ
แม่น
ว่าสิเอาของลูกก็ติดต่อมาหาลูกก็ต้องผ่านลูกก่อนจั่งมาหาเอื้อย
แม่น
อืม สมมุติว่าไปนี่ไปหั้นบัด อ้าว ยากอีกเนาะ
แม่น
มันก็บ่สะดวกสำบายโอ้ลมกัน อืม โดยโดย ทุกข์ยากก็บ่ติบ่เตือนขอแต่ว่าเป็นคนนิสัยดีใจดี พาสร้างพายัน
แม่น
อืม โดยโดย ในครอบครัวเอื้อยนี่มีจักคนเนี่ยเอื้อย
มีสี่คน
โอ้ สี่คน
สี่ทั้งแม่แหละ
แม่เจ้าเองหั้นบ่
แม่น
อืม อยู่นำกัน
อยู่
อืมโดยโดย
ก็เอื้อยแหล้วอยู่เลี้ยงแม่
โอ้ อ่ะสมมุติว่ามีคนอยากได้เจ้าไปอยู่นำเพิ่นเดะซะ เจ้าสิไปอยู่บ่
ไปบ่ได้แหล้วเนาะปะแม่
ไปบ่ได้ อื
แม่ก็เฒ่าแล้วเดะ
ม โดยโดย ต้องเลี้ยงแม่เนาะ
แม่น
อ๋อ มันก็ยากอยู่เดะซะ บางทีก็คือเว้าบ่ได้เนาะ อิงตามเราลมกันหั้นแหละเนาะ
แม่น
สิไปหรือสิอยู่ก็แล้วแต่ เว้าบ่ได้จักเทื่อแบบมีผู้ถูกใจก็เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างอื่นแล้วก็เพิ่นก็มาเจาะมาเฮิงมาเจาะเทื่อหนึ่งก็มีเนาะ
แม่น
อ่า สมมุติว่าได้กันหั้นนะ อืม คิดอยากมีผู้ชอกผู้ชายเป็นหลักนำเรือนเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
เพราะว่าสี่คนนี่มีแม่หญิงเบิดสอง
ผู้หญิงเบิด
อืม บ่มีผู้ชายเนาะ
แม่น
อืม แต่ก็ยากอยู่เดะล่ะ
ยากแหละ เป็นหั้นเป็นนี่มาก็ยาก
ขาดเสาหลักเนาะ
แม่น
อ่า ผัวเก่านี่คือว่าหลังจากเลิกรากันแล้วเพิ่นก็บ่ได้มาใกล้มาทัดเลยบ่เอื้อย
บ่ บ่ได้มา
อืม ต่างคนก็ต่างไปแบบบ่มีความหมายนี่เนาะ
แม่น
อืม เพิ่นก็บ่ได้เสียให้เอื้อย เอื้อยก็บ่ได้เสียให้เพิ่น
บ่ บ่ได้เสียต่างคนต่างบ่เสีย
อืม
เอื้อยก็บ่เอาหยังเลย
โดยโดย
เอื้อยก็ปล่อยไปเลย
ปล่อยไป อ่า บิดเวรบิดกรรมเราแหละเนาะ
แม่น
เออ โดยๆ อายุเพิ่นเท่าใดเอ่ย แก่เติบบ่
เออ สิประมาณลื่นกันจักแลกับเอื้อย
สี่สิบปลายบ่
แม่น
โอ้ สี่สิบปลาย ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังแบบสามสิบปลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ลูกสาวก็ยังน้อยอยู่เนาะ
แม่น แต่กี้บ่ได้ บ่ได้เอาลูกเด้
อืม
บ่ได้เอาลูกแต่นั้นหลายปีจั่งเอา
เอ้า เอากันนี่ได้จักปีซะจึงได้เลิกรากันนี่
เอากันนะ แต่กี้นั้นเอื้อยก็เคย อั่น มีมาก่อนแล้วแต่กี้คนหนึ่ง เอื้อยน่ะ
แต่บ่ได้ลูกบ่
ได้แต่เสียลูกกกน่ะผู้ชาย
อืมอือๆๆๆ
สิบห้าปี
โดย
ลูกชายน่ะ
บัดนี้เลิกรากัน
บัดนี้ บ่ อั่น เพิ่นไปหาเงินผู้นั้นน่ะ
โอ
อั่น ผัว้ก่อนน่ะไปหาเงินแล้วเพิ่นมีเมียใหม่เด้
เอาบ้านเดียวกันบ่
บ่
คน
คนละบ้านบ้านขอน
คนละบ้าน
บ้านขอนแต้เอื้อยเอาแต่กี้น่ะ
อืม
แล้วเพิ่นไปหาเงินว่าให้เอื้อยเลี้ยงลูกอยู่เรือนท่าเพิ่นน่ะ
โดย
ไปมาแล้วฝากเงินมาให้แล้วก็บ่ได้ฝากเลย เพิ่นมีผู้สาวเด้
อ
มีผู้สาวแล้วเพิ่นเอาใหม่
ืม
เพิ่นก็มาเสียให้เอื้อย เอื้อยก็เลี้ยงลูกมา ลูกกกหั้น
อือๆ อือๆ
ได้สิบห้าปีบัดนี้เสีย
โอ้ เป็นบ่าวแล้วเนาะ
แม่น
อ้าว เป็นหยังอยู่สิบห้าปีแบบ อั่น เป็นไข้เป็นหยัง
เป็นไข้เป็นนี่นี่แหละ
อืม
ไปหมอแล้วก็ตาย
อือๆๆ แต่มาที่สองก็คือผัวที่สองนี่ได้ลูกฝาแฝดนี้
แม่น
อืม ก็อยู่กันอยู่ได้บ่ซาวปี
เอื้อยสิประมาณนั้นแหละ
อืม เอากันนี่มานี่ประมาณแปดเก้าปีบ่จั่งได้ลูกอยู่ลูก
ประมาณ เอ่อ ประมาณนั้นแหละ
อืม ว่าตอนนี้ลูกอายุ ลูก
สิบเอ็ด
ลูกสาว
ปี
โอ้
ค่ะ
สิบเอ็ดปีคาเนาะ
แม่น
อืม ได้ลูกฝาแฝดเบิดสอง สร้างได้เนาะเอื้อยเนาะ
<laughs> จักช่างบ่ช่างแหล้ว
<laughs> อือ ท้องก็ใหญ่แล้วเนาะสองคนเนาะ
ก็บ่ใหญ่ปานใด
เอ้า ได้ธรรมชาติบ่
ก็บ่ ก็บ่ได้อยู่หมอ
ได้โรงหมอ
แม่น
โอ้ เนาะ ว่าได้แบบธรรมชาติ โอ้
ไปได้อยู่หมอ
อืม ฝนตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนดินอีกเลย
ตกมาเลยเลยฝนก็
เนาะ โอ้ ถนนหนทางเปื้อนบ่เห็นง่าย บ้านนอกคอกนาเราไปไสมาไสก็ยาก
ฝนตกแล้วยาก ไปหาหยังก็ยาก หาหน่อไม้ก็ยาก ขุดจิหล่อก็ยาก
แม่นแม่น
ค่ะฝนตกนี่
อืม โดย
ลำบาก
ก็ยากที่นั่นแหละเนาะเอื้อยเนาะ เปิดใจบัดบ่มี อ่า เบอร์โทรแล้วก็โทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออบ่มีโทรศัพท์แหล้ว
อา
มีก็ของลูกหั้นแหละ
มีของลูกเนาะ ถ้าว่าอยากติดต่อ อ่า หาเอื้อยเพิ่นก็จั่งใดก็ติดต่อมาทางสาวนวลก่อนก็ได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิมาบอกเพิ่นอีกทีหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าสนใจหรือว่าอยากคุยกับเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
อืม ก็ยินดีเอื้อยเพิ่นก็เปิดใจหาคู่หั้นแหละ ถ้าสิเปิดใจคุยมันก็เฮิงอีกแหล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
มันก็ใช้เวลาอีกแหล้วเนาะ
แม่น <chuckles>
อันนี้คือว่าเปิดใจหาคู่คือแบบว่า คุยกันรู้เรื่องอะแม่นเอาเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้ว อยากมีคนพาสร้างพาหานี่แหละ เพราะว่าครอบครัวเราก็ขาดเขินเรื่องข้าวเรื่องน้ำนี่แหละเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ถ้าว่ารับได้หรือว่า อ่า ชีวิตของเอื้อยเพิ่นก็สามารถโอ้ลมอิหยังเพิ่นได้เด้อเนาะ
แม่น <chuckles>
หกสิบปีก็รับได้แหละประมาณนี้แหละ หกสิบหรือหกสิบลงมาเนาะ
แม่น
อืม พาซอกพาหาแหละ เพราะว่าขาดผู้ชายมาได้ห้าหกเดือนแล้วเนาะ เพราะว่าเลิกรากับผัวเฮิงเติบแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
อืม ก็บ่มีลูกน้อยลูกหยังดอกพี่น้อง ลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้ว สิบเอ็ดปีสองคนฝาแฝดเนาะ
แม่น
โดย โดย อ่า ก็บ่มีหยังหลายซะเอื้อย ถ้าเราก็ถ้ามีหยังก็สิติดต่อมาหาใหม่เด้อ
แม่น
โดย ก็ตอนนี้ก็ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
<laughs> ก็สาวนวลก็สิปิดคลิปแล้วล่ะเนาะ
แม่น <chuckles>
ว่าฝนตกฝนหยังเอื้อยเพิ่นก็สิได้ตากฝนเด้นี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเอื้อย
สบายด
โดยสบายดี
ี
ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อทางเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็เลยถามเรื่องราวเพิ่นนิดหน่อยเนาะ เพิ่นก็เลยว่าอยากมีคู่อยากมีคิงนี่ล่ะแต่ก็อยากมีคนซอกคนหาหรือว่าช่วยกันประมาณนี้เนาะ โดยสาวนวลก็โอ้ลมนำเพิ่นนิดๆหน่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าใครสนใจเรื่องเอื้อยเพิ่นเนาะก็ติดต่อทางสาวนวลได้เนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์โอ้ลมหรือว่าคุย แล้วก็บ่มีเบอร์โทรเนาะ โดยถ้ามีก็มีของลูกสาวเพิ่นแล้วก็ไปร่ำไปเรียน ประมาณอยู่อายุเพิ่นสิบเอ็ดปีเนาะ ก็บ่สามารถแบบเอาให้ได้ เพราะว่าสิโทรมาก็สิตามลูกสาวเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ส่วนตัวเนาะ โดยก็ถ้าจั่งใดสนใจเพิ่นก็ทักทายมาทางสาวนวลเด้อเนาะ สาวนวลก็ยินดีเป็นสะพานฮักให้ทุกๆคนหั้นแหละ โดยก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกคนไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว สบายดี